ต้องบอกว่าล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นก็ยอมพูดแล้วโดยเธอนั้นได้เผยสาเหตุแท้จริงที่ ยิวฉัตรมงคลลาออกจากตำรวจเป็นอีกหนึ่งนักร้องสุดสู้ชีวิตสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันแต่งงานกับยิวฉัตรมงคลและมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนคือน้องยูจินลูกสาวคนแรก และทราบกันดีว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นก็สุดขยันทำทุกอย่างที่เป็นโอกาสโดยตอนนี้เธอนั้นได้รับบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรนักแสดงแม่ค้าออนไลน์และนักร้อง โดยทุกบทบาทที่เธอนั้นได้รับผิดชอบต้องบอกว่าออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว และล่าสุดก็เป็นประเด็นที่หลายคนคาใจมานานงานนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นก็ทนไม่ไหวหลังโดนจี้ถามยอมพูดแล้วโดยเธอนั้นได้เผยสาเหตุแท้จริงที่ยิวฉัตรมงคลลาออกจากตำรวจ โดยล่าสุดขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดขายของออนไลน์อยู่นั้นได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามว่า ทำไมแฟนพี่ลาออกจากตำรวจจากนั้นเจนนี่ก็ตอบกลับทันควันทันทีว่าพี่ท้องค่ะพี่ขอโทษ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก่อนที่ธัญญาอาสยามจะพูดต่อว่าช่างถามเนาะอย่างน่าเกลียดอ่ะ